เมื่อก่อนนั้นใช้ปุ๋ยที่ผสมสำเร็จมาทีนี้พอปุ๋ยสำเร็จนั้นสภาพดินแต่ละพื้นที่มันจะไม่เหมือนมันจะเกิดการพัฒนาของตลาดของต้นนั้นจะไม่สมบูรณ์ตามที่ควร แต่หลังจากไปใช้เราปุ๋ยที่เราเมื่อกับสั่งตัดเราปุ๋ยผสมขึ้นมานี่เราเอาแม่ปุ๋ยมา ผสมจุดเด่นของการใช้แม่ปุ๋ยผสมนี่คือหนึ่งเราจะได้ปุ๋ยตามที่สูตรที่เราต้องการ เพื่อตอบสนองผลผลิตที่เราได้อันที่สองคือต้นทุนลดลงมาคือเมื่อก่อนถ้าปลูกนู่นถ้าปุ๋ยสำเร็จรูปเนี่ยเราซื้อก็ตกประมาณสัก800แต่ตอนนี้เราผสมปุ๋ยเองนี่มันจะตกประมาณสัก500กว่าถึง600มันจะประหยัด ถึง200ต่อกระสอบ